สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านครับผม มื้อนี้สิมาแกะกล่องพัสดุครับ มีพัสดุส่งมาจากทางกรุงเทพฯครับ บ่รู้ว่าสิเป็นอิหยัง ส่งมาจากพระอาจารย์ฉลาดนะครับ ส่งมาจากคุณพ่อ ขอกราบนมัสการกับขอบพระคุณคุณพ่อด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้ แกะแล้วแหละ แกะอันนี้ออกแล้วล่ะครับผม มาเบิ่งครับ มาลุ้นพร้อมกันครับพี่น้องว่าสิเป็นอิหยัง นี่ พ่อบอกว่าส่งมาให้กินช่วงโควิดครับ โอ้ ขนมครับพี่น้อง เต็มเลยครับ เพียบเลย ว้าว เต็มเลยครับพี่น้อง ส่งมาจากคุณพ่อจากกรุงเทพฯนะครับ มีแมสนำ เอาไว้ใส่ในช่วงโควิดครับ มีแมสป้องกันโควิด-19 2019 ครับ แล้วก็เป็นขนมครับ ส่งมาจากกรุงเทพฯนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสังฆทานนะครับผม น่าจะเป็นผ้าห่มนะครับ นี่ผ้าห่มนะครับ เป็นชุดผ้าห่ม แล้วก็มีขนมต่างๆครับ เป็นขนมครับ ขนมแล้วก็มีมาม่ากล่องใหญ่ โอ้ มาม่ากล่องใหญ่ครับ เดี๋ยวออก มีมาม่ากล่องใหญ่ครับ โอ้ เอาออกยากครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวกินขนมก่อนครับพี่น้อง ขอบพระคุณมากครับ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย เรื่องเนี้ย